ดูโพยหน่อย ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย น้อมระลึกสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ประธานผู้ก่อตั้ง สถาบันพลังจิตตานุภาพ ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนผู้ดูแลสาขาคณาจารย์ครูพี่เลี้ยงทุกท่าน สวัสดีเพื่อนนักศึกษา53ทุกท่าน ผมชายน้อยพงษ์มฆพัฒน์ ปัจจุบันนี้ กิจการที่ทำมาเนี่ย30 กว่าปีแต่ว่าผมได้หยุดกิจการมาแล้ว3 ปี นะ สาเหตุที่ได้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ผม มาวันที่ 4 ธันวาคม 2567 ผมมา เขียนแผ่นทองหล่อรูป หลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังณสถานที่นี้ แล้วมาถึงมาเจออาจารย์ด็อกเตอร์ นันทพรแสงอุไร แล้วก็ครูพี่เลี้ยงสัก4 5 5 6 ท่านได้ แล้วก็ได้ชวนผมมาเรียน ชวนไปชวนมาผมก็สมัครเรียน พอเรียนแล้วสมัครเรียบร้อยเขียนแผ่นทองเสร็จกลับไปบ้านบอกแฟนว่า มาสมัครเรียน แฟนถามว่าเรียนนานไหม น่าจะ2 อาทิตย์จบ เพราะผมไม่ได้อ่านรายละเอียดก็บอกว่า2 อาทิตย์จบ ใช่ไหมแต่วันปฐมนิเทศมากับแฟนกับลูก นั่งใกล้กันแฟนก็พอบอกว่า6 เดือนแฟนถามไหวไหม ไหว แล้วก็เรียนมาตลอด นะ การที่มาเรียน ครูสมาธิที่นี่นะฮะผมก็คิดว่าก็ช่วยได้เยอะนะฮะเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนใจร้อน เพราะว่าผมทำงานก่อสร้างมา30 กว่าปีก็ อยู่กับลูกน้องคนงานแล้วก็ พนักงาน ก็ประมาณ 300-400 คน ก็ถือว่าก็ใจร้อน แต่ ตั้งแต่ระยะหลังมาเรียนนี่ก็ส่วนหนึ่งทำให้ใจเย็นลง จนแฟนบอกว่าใจเย็นลงเยอะเลย ผมก็ยอมรับว่าใจเย็น ก็เหมือนกับ อะไรที่เหมือนกับ ปล่อยวางบ้าง ก็เลยปล่อยวางบ้าง แล้วตอนนี้ก็ถือว่างานที่ผมทำอยู่ก็คือไม่ได้ทำแล้วเลิกแล้วหยุดเพราะว่าเป็นกิจการของครอบครัว นะฮะ การแนะนำเพื่อนเนี่ยผมก็มีเริ่มแนะนำเพื่อนเพราะว่าเพื่อนคบกันมา30 ปี 40 ปี ก็ไม่ได้รู้ว่าผมมาเรียนนี่เพราะผมไม่ได้บอก จนผมเรียนผมเพิ่งบอกเพื่อนเมื่อไม่นานนี้เองเพื่อนก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เคยเล่าแต่ผมมีส่งรูปไปให้เขาดูแล้วก็บอกชวนเขามาเรียนเหมือนกัน นะฮะก็มีเหมือนกันแล้วก็แฟนกับลูก ก็มีบอกว่า ให้มาลองเรียนดูตัดสินใจ เพราะว่าผมไม่ได้บังคับลูกกับแฟนก็แล้วแต่เขาตัดสินใจเอา ก็รอดูว่าเขาจะมาเรียนไหม สุดท้าย ต้องขอขอบคุณ หลวงพ่อ ที่ ท่านเปิดสอนวิชา สมาธินี้แล้วก็สถาบันนี้ ผมถือว่าหลวงพ่อ ท่านมองการไกล ท่านวางระบบมาดี เพราะว่าท่านเปิดสอนตั้งสถาบัน มี ลูกศิษย์เป็นอาจารย์ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์ จนมาเป็น54 รุ่น53 รุ่นเป็น54 รุ่น นะก็ถือว่าหลวงพ่อ ท่านมองการไกลมาก นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณคณะอาจารย์ครูพี่เลี้ยง ที่ช่วย ดูแล แนะนำ ใช่ไหมผมก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ